อ่าสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้จะมาอัปเดตรถ เข้าใหม่กันนะครับผม ก็สำหรับที่ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คือมาเย็นนิดนึงนะครับผมมาอัปเดตที่ดูกันพอดีวันนี้ก็คือทีมงานไม่อยู่อีกแล้วนะครับวันนี้อยู่คนเดียวนะครับผม ถ้าท่านใดที่ไม่ว่างนะครับก็กดแชร์ไว้ดูย้อนหลังได้เลยนะครับ อ่าเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูคันแรกนี้เลยนะครับ คันแรกนี้นะครับผมเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ Toyota Hilux Revo คันนี้เป็นตอนเดียวนะครับผม นี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ เป็น Revo ตอนเดียวปี สองพันยี่สิบ นะครับผมจดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้เป็นสีเทาเข้มสวยๆเลยนะครับ ถูกใจคันไหนชอบใจคันไหนนะครับผมก็ แคปหน้าเลขทะเบียนหรือว่าแคปรูปหน้ารถแบบนี้ไปสอบถามใน inbox ได้เลยนะครับ อ่าคันนี้ครับผมเป็น Revo ตอนเดียวนะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะครับจดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมรถวิ่ง สองหมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะครับ อันนี้ล้อเดิมยางเดิมเลยนะครับผมได้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ พร้อมใช้งานนะครับผมเป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานนะครับ อ่าแล้วก็มีคันนี้นะครับผมเป็น Toyota Vios นะครับคันนี้เพิ่งจะมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมยังไม่ได้มีราคา ยังไม่ได้เขียนสกบขึ้นหน้ารถเลยนะครับผมเพราะว่ารถเพิ่งจะมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ก็จะได้เป็นล้อแม็กแฟชั่นนะครับผมขอบสิบเจ็ดนิ้วให้หนึ่งชุดนะครับสำหรับ รีเอ่อ Vios คันนี้นะครับผม คันนี้ก็ราคาน่าจะอยู่ประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับน่าจะอยู่ประมาณ สามแสน กว่าบาทเพราะว่ารถเพิ่งจะขึ้นมานะครับผมยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ อ่าสนใจคันไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อ่ามาดูคันนี้กันต่อนะครับผมคันนี้ก็เป็นรีโวอีกหนึ่งคันนะครับ อ่าอันนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่หนึ่งชุดนะครับผม อ่าก็ขนาดยางสองห้าห้าห้าสิบขอบสิบแปดนะครับผมล้อแม็กก็จะเป็นล้อขนาดแปดนิ้วครึ่งนะครับคุณลูกค้า ล้อแม็กแปดนิ้วครึ่งก็จะไม่ล้นนะครับผมไม่ล้นออกนอกซุ้มนะครับก็เข้าด่านได้สบายใจหายห่วงนะครับผม อ่านี่ก็คือเป็นชุดที่ว่ารถเพิ่งจะเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเพิ่งเป็นรถที่จะเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูราคาคันนี้กันนะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ อ่าอันนี้ก็จะได้เป็น ตัว J Plus Z Edition นะครับผมอันนี้ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ก็เลขไมล์สามหมื่นกว่ากิโลนะครับผมอ่าสวัสดีคุณอนันต์ด้วยนะครับผม อ่าคันนี้พิเศษเลยก็คือจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับพิเศษเลยก็คือจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมราคาก็จะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อ่าก็สำหรับโปรโมชั่นของเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม อ่าโปรโมชั่นของเราก็คือยังอยู่เหมือนเดิมนะครับออกรถที่สามบาทนะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์นานสูงสุดสามปี สามหมื่น โลนะครับผมแล้วก็มีค่างวดให้สูงสุดถึงสามงวดด้วยกันนะครับ อ่าสวัสดีคุณอานันต์แซ่ตั้งนะครับผมแล้วก็สวัสดีคุณพี่เฉลิมพลนะครับผมพอดีวันนี้ทีมงานไม่อยู่นะครับแล้วก็พอดีผมก็ติด เอ่อลูกค้าด้วยนะครับวันนี้ก็เลยมาเย็นนิดนึงนะครับผมก็จะอัปเดตให้ดูกันคร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตให้ดูกันแบบ เอ่อละเอียดมากกว่านี้นะครับผมอันนี้คือให้ดูกันคร่าวๆนะครับ อ่ะมาดูคันนี้นะครับผมก็จะได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่หนึ่งชุดนะครับผมก็จะได้เป็นล้อแม็ก เอส อี สามเจ็ดนะครับ ก็ขนาดยางสองห้าห้าสิบเหมือนกันนะครับผมล้อแปดครึ่งไม่ล้นนะครับ สวยๆกันเลยนะครับผม อ่าคันนี้ก็จะถูกกว่านะครับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอาจจะดูแล้วสะท้อนฟิล์มนิดนึงนะครับ อ่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันแต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมถ้าเกียร์ออโต้ก็จะแพงกว่ากัน สองหมื่น บาทนะครับ ออโต้จะแพงกว่ากัน สองหมื่น บาท อ่าสวยๆเลยนะครับผม ถ้าท่านใดที่ยังไม่ว่างรับชมตอนนี้นะครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวกดแชร์ไปไว้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเข้ามารับชมย้อนหลังกันได้ นะครับ อ่าคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ข้างในวันนี้อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็คือฝนกำลังจะตกแล้วนะครับ อ่าคันนู้นเกียร์ออโต้นะครับคุณลูกค้าราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เกียร์ธรรมดา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อ่าสวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะครับผมสวัสดีคุณพี่ พงศักดิ์ด้วยนะครับอ่าถ้าผมอ่านชื่อท่านใดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีวันนี้ทีมงานไม่มีใครอยู่เลยนะครับผมเหมือนสลับกันหยุดนะครับเมื่อสองวันที่ผ่านมาพอดีผมก็ลาไปธุระเหมือนกันนะครับ อ่ามาดูกันต่อนะครับผมคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า Highlander นะครับผมเป็นแคป Highlander นะครับ อ่าคันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกลูกค้าชอบนะครับผมว่าชอบเป็นแบรนด์ไหนนะครับเราก็มีให้ทุกแบรนด์นะครับมีจำหน่ายทุกแบรนด์ อ่าสวยๆกันเลยนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเป็น หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเป็นแคป Highlander แท้นะครับ หรือจะลองมาดูแบรนด์รองกันก็ได้นะครับผมคันนี้เพิ่งจะมาใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับผม อ่าคันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับคุณลูกค้า อ่าเป็น Mitsubishi Triton นะครับ ไททันรุ่นใหม่นะครับผมนี่ไททันรุ่นใหม่เลย ได้เป็นแคปยกสูงนะครับ หน้าตาหล่อๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมดูราคาให้สักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับผมเนี่ยได้ไททันหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมถ้าใครที่ เอ่อต้องการทราบข้อมูลยอดการดาวน์การผ่อนนะครับผมก็สามารถเอ่อเข้าไปใน inbox ได้เลยนะครับผมก็จะมีทางแอดมินนะครับผมรอรอตอบอยู่นะครับอ่ะคันนี้นะครับผมเป็น Mitsubishi Triton นะครับผมนี่เป็นรถบ้านซื้อเข้านะครับได้เป็นตัวแคป ยกสูงนะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ได้เป็นรุ่น จี ที นะครับปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ราคาอยู่เพียงแค่ ห้าแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สวยๆเลยนะครับผม อ่าโอเคครับผมก็ผ่านกันไปนะครับ อ่าแล้วก็จะมีเป็นคันนี้นะครับผมเป็นนิสสันนาวาร่านะครับถ้าเล่นแบรนด์รองก็จะได้รถใหม่นะครับผมราคาก็ไม่แพงคันนี้ก็แถมล้อใหม่ยางใหม่ให้หนึ่งชุดนะครับ อ่า แล้วก็เรื่องการตรวจสภาพนะครับผมอันนี้ล่าสุดนะครับผมของ เว็บขายดีนะครับผมขายดี Certify นะครับก็ จะมีเป็นป้ายแบบนี้เลยนะครับถ้าคันไหนที่ตรวจ จากขายดีก็จะได้รับป้ายแบบนี้นะครับ คันนี้ก็ตรวจสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับผมรถส่วนใหญ่ก็คือจะตรวจสภาพเกือบเกือบหมดทุกคันแล้วนะครับผมนอกจากว่าเป็นรถชุดใหม่ที่เพิ่งจะมานะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเพิ่งจะมาตรวจเมื่อวานนะครับแล้วก็รถชุดใหม่ก็คือเพิ่งจะมาวันนี้นะครับ อ่านี้เป็นนาวาร่าปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อ่าก็มีให้เลือกดูเลือกชมกันนะครับ วันนี้ก็อาจจะอยู่ไม่นานนะครับผมเพราะว่าอยู่คนเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวต้อง เอ่อ เก็บรถแล้วนะครับผม อ่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในความที่ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ อ่าคันนี้นะครับผม D-Max สี่ประตู นะครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูนะครับปีสองพันสิบหกนะครับผมราคาก็อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า รถก็ได้เป็นสีดำนะครับสวยๆเลย อ่าคันนี้นะครับก็ได้ตรวจสภาพจากบริษัทขายดีเหมือนกันนะครับผม อ่าแล้วก็ภาษีนะครับผมพรบ เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับคันไหนนะครับผมอ่าอย่างเช่นคันนี้นะครับ เอ่อขาดเมษาขาดเมษาอย่างเช่นสมมติปีนี้ปีหกห้า นะครับก็ เดี๋ยวเราต่อให้นะครับผมต่อให้เป็นปีหน้านะครับผมเพราะว่ามันขาดต่อก่อนได้สามเดือนนะครับเราก็ต่อให้ อ่านี่ครับผม หนึ่งจุดเก้า หน้าตาหล่อๆเลยนะครับ อ่าหรือจะมาดูเป็นรถแนวครอบครัวกันบ้างนะครับแนวครอบครัวเราก็มีนะครับอันนี้เป็น Toyota Innova นะครับผม รถก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ อ่าก็ ลูกค้านะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับผมเรื่องโปรโมชั่นอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่สาขาของเรานะครับผมก็คืออยู่ที่สาขานครปฐมนะครับก็อยู่เส้นถนนมาเลแมนนะครับผมช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสี่อยู่ฝั่งออกมาจากตัวเมืองที่จะ มุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับอ่ะหรือจะดูเป็นรถรุ่นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใหม่แล้วก็ไม่เก่าจนเกินไปนะครับผม อันนี้ก็มีการตรวจสภาพให้นะครับเนี่ย ตรวจสภาพให้หมดเลยนะครับผมอันนี้เป็นปีก็น่าจะลึกอยู่ อันนี้ปีศูนย์เจ็ดเลยนะครับผมอันนี้ปีศูนย์เจ็ด Vios หนึ่งพันห้าร้อย ตัว E เกียร์ออโต้นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อ่ารถปีลึกขนาดนี้ก็ตรวจสภาพให้เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดู คันสุดท้ายของวันนี้นะครับเพิ่งจะเข้ามาล่าสุดเลยนะครับผมเพิ่งจะมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ อ่าเป็นรีโวสี่ประตูนะครับเป็นรีโวสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับผม อ่าก็ได้ล้อแม็กใหม่ยังใหม่หนึ่งชุดนะครับผมเป็นล้อ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็ขนาดยางสองสี่ห้า สี่สิบห้าขอบสิบแปดทั้ง สี่ล้อนะครับผมล้อก็จะเป็นขนาดแปดนิ้วครึ่งนะครับคุณลูกค้าล้อไม่ยื่นออกจากซุ้มล้อนะครับ สวยๆเลยคันนี้ก็ถ้าท่านใดที่เคยรับชมนะครับผมก็อาจจะยังจำกันได้นะครับ คันนี้เป็นตัวปี สองพัน สิบแปด นะครับผม สี่ ประตูนะครับ ก็ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาก็จะขึ้นไปเทียบเท่ากับ เอ่อตัวเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ว่าคันนี้ปีเก่ากว่าจะได้ สี่ ประตูและที่สำคัญเลขไมล์เพียงแค่ สี่ร้อย โลนะครับผม แต่ว่ารุ่นนี้ยังได้เป็นรุ่นตัว ห้าเกียร์อยู่นะครับผมยังไม่ได้เป็นรุ่นตัว หก เกียร์นะครับ อ่าตัวนี้ได้ตัว ห้า เกียร์นะครับผม เลขไมล์แท้นะครับผม สี่ร้อยสิบ โลนะครับ อ่าเกียร์ได้เป็นตัว ห้า เกียร์นะครับผม ก็มีระบบ Eco Mode Power Mode พร้อมนะครับ อ่าดูได้จากหัวเกียร์นะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่น ห้า เกียร์นะครับ ยังไม่ได้ หก เกียร์ ก็คือเป็น สิบแปด ต้นปีนะครับ แต่ว่าได้ หน้าหล่อมาแล้วนะครับ อ่าขอไปครับผม สิบแปด ปลายปีนะครับ อ่าก็ได้หน้าหล่อๆแบบนี้เลย แต่พอเป็น สิบเก้า เป็นแล้วพวกเนี้ยนะครับผมก็จะเป็น หก เกียร์เป็นอะไรขึ้นมานะครับ เพราะว่า สิบแปด สิบแปด ต้นปียังมีหน้า เอ่อ เป็นหน้าหน้าเก่ากว่านี้นะครับผม อ่า ฝากกันไว้ด้วยนะครับ สนใจก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ทางเราก็มีรถให้เลือกมากมายกว่า สองร้อย คันนะครับผมมีทั้งหมดก็ถ้าเป็นชื่อชื่อเดียวกันนะครับผมก็จะมี สอง สาขานะครับ อยู่ที่นครปฐมแล้วก็ที่ราชบุรีนะครับ ราชบุรีก็อยู่เขต ตำบลบ้านสิงห์นะครับ ส่วน อีกสาขาหนึ่งก็จะใช้ในนามของชื่อ King Kong Big Car นะครับ อันนั้นก็จะอยู่ที่สมุทรสาครนะครับผม อ่าเนี่ยภายในสะอาดนะครับผม ก็รถไม่มีช้ำนะครับ สมกับ เลขไมล์นะครับผม อ่ะก็ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็พนักงานก็เริ่มเก็บรถกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องปิดไลฟ์กันเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวฝาก Fortuner ไว้ด้วยนะครับผมคุณลูกค้า Fortuner นี้เราปรับราคารถกระหน่ำกันอีกแล้วนะครับ มีทั้งหมดก็รวมๆสิบคันตอนนี้ที่เอามาโชว์ก็มีประมาณสามเอ่อห้าหกคันนะครับ แล้วก็มีอยู่ด้านในด้วยอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับผม อ่ะโอเคครับ ก็วันนี้ก็คงมีกันเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวฝากติดตามกันไปด้วยนะครับพรุ่งนี้เวลาประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะครับผมจะให้ไม่เกินนี้นะครับ ก็ให้อยู่ภายในบ่ายสี่โมงนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาไลฟ์กันใหม่นะครับผมวันนี้ก็คงมีกันเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ฝนก็ได้ตกปล่อยๆลงมาแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆ ยอดไลค์ยอดแชร์นะครับผมแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ